สวัสดีท่านผู้ชมด้วยครับ พบกับเกม Trine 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 สอง นะฮะ กับ ดี แอล ซี นะนี่เป็น ดี แอล ซี มาเรามา co-op กับคุณคุณอะไรครับ คุณคุณเฮ้ย
เริ่มนะครับ
เบิ้มนะครับนะครับ คุณเบิ้มนะครับของเรานั่นเอง
แรป
สำหรับเกมนี้ครับคุณเบิ้มนะครับ จากที่ลองเล่นดูเป็นไงบ้างฮะ
หนุกดี puzzle
ผมว่ามันเป็น puzzle สัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะ แล้วก็ action ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับมันเป็นเกม สอง ดี ที่แบบภาพสวยมาก คุณต้องลองเองครับ แต่ สำหรับภาคหลักนะ เราสองคนได้เล่นจบไปแล้ว เรียบร้อย
เรียบร้อย
แต่ภาคนี้ที่เราจะเล่นเป็นภาคอะไรครับ ชื่อภาคว่า
ก๊อบ Goblin Menace ครับ
อ่า
อ่า
อย่าไปเสียเวลาครับ เกมนี้ puzzle เยอะจริงๆนะฮะ ผมก็เล่นตัว puzzle นะ ส่วน คุณเบิ้มก็จะเล่นแนวแนวอะไรอะลุยๆ
แนวปีนป่าย
ปินไป skill ลง skill หายหมดด้วย เบิ้มไม่ skill หาย
On a dark and fateful night, sinister figures stirred in the woods surrounding Amadeus's cottage.
สำหรับเนื้อเรื่องตอนเริ่มแรกนะก็จะเป็นเรื่องราวของกอบเหล่า goblin นะมาจับตัว หญิงสาวไปนะครับ เราฮีโร่สามคนก็ต้องไปช่วย น่าจะเป็นอย่างนั้นนะ คิดว่า
ใช่
No sign of that thrice-darned husband anywhere.
อืม สู้ไม่ได้หรอก
อ่า
นั่ง
What is the meaning of this? Unhand me this instant!
สำหรับภาพวิวทิวทัศน์เกมนี้คุณเบิ้ม
Those no-good heroes won't mess up our plans this time.
รู้สึกเป็นไงบ้าง ภาพเกมนี้จากที่ลองมา สวยงามตะการตาสุดๆ
อลังการ
Let me tell you a little story that reveals more about the goblins we last
ต้องลองเองครับมันการตามาก
คือถ้าคุณถ้าคุณดูอย่างเงี้ยอาจจะเห็นเป็นภาพนิทานปัญญาอ่อนไก่กานะแต่พอเข้า
encountered in the wilderness. As the goblins were doing their dark work, our three
เกมจริงๆเนี่ย มันสุด ยอด
ใช่แล้ว
valiant heroes were returning home from their quest.
สำหรับเกมนี้นะก็เป็นภาคต่อไ
Amadeus, Pontius, and Zoya, heroes of the Trine, had come back at
ม่เป็นภาคต่อหรอกมันก็ เป็นภาคใหม่แหละ เกี่ยวกับ goblin ที่
ใน
last after a long journey across distant lands.
จับหญิงสาวไป
ในเรื่องใหม่ไปเลย
อืม ที่เราไม่ cast ภาคหลักเพราะว่าภาคหลักจบแล้ว <laughs> มา คุณเบิ้มนะครับ
แรป
Lanterns and decorations had been put up all
แรป แรป
เบิ้มนะครับ
over the town in celebration for the heroes' homecoming.
โอ้เย่
They stopped in the tavern to enjoy the warmth of the fire and hear the latest news.
อะไรครับ อูเย่อะไร
And Pontius, of course,
เนี่ยผมต้องดู
โอ้โห
looked forward to having a huge feast.
ดูแสงซะก่อนครับ
Barkeep,
โอ้ยมันจ้า
the champions return,
มันแฟนแยงเข้ามาในตา
and they are thirsty.
I'd better head home to Margaret.
สำหรับเกมนี้จะมีตัวละครทั้งหมดสามตัว
I don't want more trouble.
นะเป็นนักเวท
I've had my share of dragons.
It's very quiet here.
แล้วก็อะไรมั่งคุณเบิ้ม
Where is everyone?
นี่นักเวท
I have this feeling like we've forgotten something.
นัก ธนู แล้วก็ ตัวนักรบนะครับ
Let's see.
หรือนักดาบ
หน้าที่ทั้งสามคนนี่
We rescued the princess.
หน้าที่ไงยังไงบ้างฮะ
We rescued the pumpkins.
ตัวนักเวทก็จะเป็นเอ่อ ตัวสำหรับ
Goblins!
puzzle นะครับสำหรับ
Goblins at the
สร้างทางผ่านนะ
ตัวทำทาง
Hide your children!
ไปแล้ว
ส่วนดาบเนี่ยตามนี้เลยครับดาบลุย
Never a dull moment.
ใครดาบกูดาบเหรอเอากูดาบ
ตามนี้ เกินคุณครับ
เอ้ยสัส มันเปลี่ยนเป็นนักนู้ดิเออ
ยิงไม่โดน
เออ ทำไมยังไม่โดน
ยิงว่าว ตะระ
ทุบแม่ง
ดูจากเกมนี้มี skill ด้วยนะ
ใช่ครับมี skill มี skill ทั้งหมดสามสายนะก็ของตัวละครนั่นแหละผมลองงัดแล้วลงมาดิ ไอ้สัส
พี่ไม้นี่เขาอัพเต็มไปแล้ว ผมก็เต็มไปแล้วแหละ แต่ผมมันหายหมดเลยนะฮะ
And I thought I'd have a nice cup of tea and a change of clothes.
สำหรับคุณเบิ้มนะก็ช่างน่าสงสารนะครับ stream หลุด error ออกเข้ามาเข้าเกมใหม่ทีเดียว skill หาย กูละหา
เก็บมาทั้งเกมอ้าวขึ้นไง
ไปไหนต่อ ไปไหนต่อวะ
เนี่ยข้างบน ที่เอาตัวนั้นเลยเอาตัวนักเวทมาเลย
เออวะ สำหรับผมมันจะเล่นเป็นตัวแนว puzzle นะเพราะว่าคุณ คุณเบิ้มก็ไม่ค่อยเก่ง เฮ้ย เบิ้มฝากหน่อย กูฝาก ไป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  ตรงนั้นมีแล้ววะ ไอ้เบิ้มหลุด ฟักแมวเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่
หนึ่งพัน
เอาละครับผมหลุดนะฮะเมื่อกี้นี้กูด่าเบิ้มไปซะเต็มๆเลย
แปดร้อย
คุณเบิ้มแนะนำรายการตัวเองด้วยฮะรู้สึกจะลืมแนะนำรายการนะ
หาว่าผมหลุด ครับสวัสดีครับ อ่า ตอนนี้อยู่ในรายการ K Gaming นะ ก็
เยส
มา จะมาเยสอะไรล่ะ อยู่กับเกม Trine สอง นะครับ เป็น เอ่อ ที่ตอนนี้ที่ผมเล่นเป็น ภาค ภาคเสริมนะฮะ เป็น ดี แอล ซี นะครับ ภาค Goblin Menace นะครับ ก็มา co-op กับพี่ไมค์ Guardian นะครับ
นะครับคุณเบิ้มนะครับนะครับ
ครับ แรป
แนะนำแนะนำเป็นคนเดียวครับลืมให้เบิ้มพูด <laughs> ก็พูดดิวะ
พูดไร
เดี๋ยวเน็ตกูตัดเดี๋ยวเร็วๆ
Let me tell you a little story that reveals
โดม ปกรณ์ดำ
ชื่อ จ้าบล่ะโดมปกรณ์ดำ
more about the goblins we last encountered in the wilderness.
โดมปกรณ์ดำ
เออโดมปกรณ์ดำมึงรู้จักมั้ยล่ะ
As the goblins were doing their dark work,
ที่มี
จาก
our three valiant heroes were returning home from their quest.
ที่มีแฟนชื่อน้องน้องสุกัสอะ
อะไร อ๋อ
Amadeus, Pontius, and Zoya, heroes of the Trine, had come back at last after a long journey across distant
แฟนผมชื่อน้องสุกัส สำหรับวันนี้นะผมกับคุณ เบิ้มนะครับนะครับจะ เละเทะขนาดไหนอะเราไปดู ที่เดิมเลยกูวางกล่องที่เดิมยังไงอย่างนั้น เบิ้มมาออกมาเกินมา
แป๊บหนึ่งครับ
ไม่โหลดอีกครับ
โอเค ตาร์ทไป แล้ว
อะไรอะไร
เอา โอ้พี่ไม่วาร์ปได้
warp ที่ไหนไม่ได้ warp เลยนะ
โอ้โห โอ้โหคุณดูแสงแล้วกันครับ
อะไรนะ นี่มันอะไรวะ
แสงมันสวย
อ๋อแสงมันสวยโอเคครับ
ใช่แล้ว
สำหรับ
เนี่ย
ต้องแนะนำอาสายอาชีพก่อนคุณเบิ้มที่เต้นเป็นตัวอะไรนักธนู
เป็นนักธนูครับ เป็นสายสำหรับปีนป่ายนะครับ
มีหน้าที่อะไรบ้างครับโอ้ยโอ้ย
มีหน้าที่ปีนนะครับ ปีนไปเรื่อยๆเก็บของอะไรเงี้ย
แล้วก็โจมตีระยะไกล ชิมิ
โจมตีระยะไกลยิงธนูนะ
ส่วนนักดาบนี่ไม่ต้องคิดอะไรมากบู๊อย่างเดียว นะฮะ
ปูแหลกเลยครับ
ส่วนตัวนักเวทนี่เป็นนักเวทที่โจมตีไม่ได้นะ มันไม่มีความสามารถในทางทางด้านการโจมตีเลยแม้แต่นิดเดียวนะ จะเป็นพวกสร้างกล่อง
แต่มีความสำคัญ
สร้างทางแต่สำคัญที่สุดในเกมนะเพราะเกมนี้แม่ง puzzle แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างที่ผมบอก ไอ้เบิ้มขึ้นไป
ไม่มีนักเวทนี่คือตายนะ
ตายดิวะ ขึ้นไป
ไม่มีพี่ไม้นี่ผมก็อยู่ได้นะครับ เพราะว่า
กูเล่น puzzle ไม่เป็น
<laughs>
ค่อยขึ้นดิเอ้ย
อุ้ย
มึงเสียเวลา
ผมไปเอาไอ้นู่นก่อน
กูทำให้มันง่ายกันไหม
เฮ้ย
จะเอาอะไร
skill อ่ะ ข้างข้างบนอ่ะ ของอ่ะ
skill เหรอ เบิ้มเบิ้มไอ้นี่ไอ้นี่ไว้ เบิ้มงัดไอ้นี่ไว้งัดงัดงัดไงนี่ไม่ใช่ไม่ใช่ ไอ้เนี่ยไอ้ไข่เนี่ย เบิ้ม เอาละครับพี่น้องหลุดอยู่ได้ถ้าหลุดอีกครั้งนี่กูจะคลั่งนะ ที โอ ที คุณเบิ้มครับมาเลยครับ
ครับ
มาเลยครับคุณเบิ้ม
มาแล้วครับ
เข้ามาสิครับ
แป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวสิครับ เข้ามาแล้วเนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยวเอ้าล่วง ไอ้สัส เบิ้มขึ้นไป
เฮ้ย
อะไร
ทำไมมันเป็นแบบนี้
เป็นแบบนี้คือ เป็นไร
What the fuck
เป็นไร
แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ
ฮะ
เนี่ยผมผมอยู่หน้าหน้าล็อบบี้ แล้วก็มันเห็นภาพในเกมด้วย เจ๋งปะล่ะ
เอ้า
<laughs>
บักไอเนี่ย
บักครับ
เอาเอาแล้วเริ่มใหม่เริ่มใหม่เดี๋ยวตัดตัดอีกทีขยันตัดเนาะ
เดี๋ยวเข้าห้องใหม่แป๊บ
มาครับเป็นคุณเบิ้ล นี่มึงทำ part แรกเนี่ยไม่ใช่ทำยี่สิบ part <laughs> ตัดไม่ตัดมาชิบหาย
แบบนึง
เร็วๆไปเก็บของบน
มัน loading อยู่อะครับใจเย็นครับ
สำหรับ สำหรับเกมนี้นะก็จะมีไอ้ลูกๆเนี้ยลูกกลมๆนะครับเธอถ้าเก็บครบห้าสิบอันนะครับจะอัพ skill ได้หนึ่งอันจะมี skill point หนึ่ง หนึ่ง point นะก็คือเราสามารถไปอัพอะไรพวกนี้ได้ นะครับตอนนี้ผมไปเน้นสายนักสายนักสายนักเวทนะครับกับสายดาบเอาไว้ลุยนะฮะให้คุณเบิ้มเขาเป็นตัวนักธนู
ใช่แล้ว
มานี่ มาตรงนี้ กูตบเลย ปีนไอ้นั่นไปไอ้ขึ้นน่ะ เดี๋ยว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 
อุ๊ย
ไม่ใช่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  ต้องไปนั้น โอเค
เนี่ย
เอ้ย
อุ้ย อ้าวไม่เก็บแล้วเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ ทำไมมันไม่ลงเอาบั๊กอีกแล้ว คือตรงเนี้ย มันเป็นที่สับอะแล้วมัน มันสับตรงนี้ลงมาไงแต่ทำไมมันกดสับไม่ได้วะ
เต่าตรงนี้เปล่า
ไม่ใช่จะเอาไหมอะ
ไม่เกี่ยวหรอ
จะเอามางี้ โดด
เอางี้ก็ได้
โดดได้ไหม
ได้เลยครับระดับนี้แล้วโอ้โห
ไม่ โอ้
โอ้ย
ไอ้เบิ้มโดนอะไรวะ
วันนี้ดีวันนี้
เอาไหม
เอา เอาเหลือหนึ่งอันข้างบนเหรอ
เอออันใหญ่อะ
อุ้ย
เอ้ยโอ้ยเย็ดแค่ มันเยี่ยมมากไอ้คุณเบิ้ม ไม่ต้องขึ้นมา
วันนี้ดีครับปก
อยู่งั้นแหละ
ปกติ ปกติโดดไม่ถึง
ปกติคุณเบิ้มอะไรอะไรก็ไม่ถึงนะ มึงอะไรของมึงเนี่ย ขึ้นมา
อย่าดีครับ
เร็วเร็วเร็วเออเยี่ยม
นี่
เยี่ยมจริงๆเอาสั่นละ
เป็นจริงๆ เฮ้ยมันสับไม่ ได้เลยว่ะพี่
The Trine.
โอ้โหสว่าง
Where's it going?
Let's make haste. There must be more goblins at the walls.
รู้สึก ไอไอห่าเนี่ยมันชื่อว่าเรียกว่า Trine นะ กูจับแม่งอย่างงี้ อะไรพวกมึง
จับขังเลย
สำหรับนักเวทก็จะมี skill พวกจับขังแล้วก็
เฮ้ยนี่จับได้แล้ว
อะไรอย่างเงี้ยนะครับ อย่าเพิ่ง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 
กูตุ๊ก แองกี้เบิร์ด
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งมันมันมันขึ้นได้มันขึ้นได้เอาเบิ้มเบิ้มสับดิสับดิ อย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่งนะ
อ่า
เอาไม่มี โอเคปล่อยไป เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
อ่ะ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง พี่พี่จะบินโอเคมา
หนึ่งสองสาม
ว้าย เหี้ย แต่ก็ล่วงว่ะ
ไป ข้างล่างมีอะไร
ข้างล่างไม่มีอะไร
ต่ำ
เดี๋ยวก่อนกูจะบูแล้ว
เดี๋ยวเวลาแล้วครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ขึ้นไม่ได้อู้ลื่นลื่น
อ้า เอ้อมามามา เอา
โอ้ยมีไอนี่ว่ะ โอ้โหเกมนี้บอกแล้วครับไม่ธรรมดา
ไม่ธรรมดาเลยวะ ไอพ่นไอพ่น ไอคนเบิ้มไปไงวะเนี่ย อ๋อรู้แล้ว วิธีเดิม ไป
วิ
โอ้ยไอ้เบิ้มไอ้ชิบหาย
พี่
มึงโดดหรือมึงเขย่งครับ
นี่ผมโดนเล่นๆเฉยๆวอร์มโดดวอร์ม
ขี้อ้างวะ
โดดวอร์ม ปุ๊บนี่
แล้วกูไปไง
มาสลับตัวกัน
โอเค
อันนี้ต้องเป็นกล่องนะครับว่า อ่ะ
เฮ้ยเหี้ยมันเอาหนึ่งเอาหนึ่ง เอาหนึ่งเอาหนึ่งเอาหนึ่ง เฮ้ยไม่ถึงไม่ถึง โอ้ยโดนหัวกูด้วย
โชคดี
หนึ่งก่อนนะ นักโนนักดาบทำไมมันโดดสั้นๆวะ ใจเย็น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 
ปึ๊บ
เออปั๊บโอเคเลิศที่สุด
เยสติ้ง มา
เยี่ยมเฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ตรงนี้มีนิทานสอนสอน
เอ๊ะ
นิทานสอนใจ collection
Come to Penny's Bakery.
อ่าเป็นพวกเกี่ยวกับ collection เนื้อเรื่องอะเดี๋ยวก่อน หมู ระเบิด เฮ้ย
Can you hear something approaching?
เฮ้ยหมูระเบิด ไม่ได้ตัวนี้ต้องหลบ
All of a sudden, I really want bacon.
หลบวะ เฮ้ย
อุ้ยอุ้ย
ชิบหายโอ้
ตายห่าว
ไอ้เหี้ยสองศพ
โชคดี
โชคดีเลยแหละเหลือมึงคนเดียวโชคดีอะไร
อ้าวจุด save อยู่ไหนวะ
รีบไปรีบไปจุด save สำหรับเกมนี้ถ้าตายนะมันก็ไปฟื้นตัวที่จุด
อนาคตต้อง
save ได้เป็นจุด checkpoint แหละ
จุด save จุด save จะมีเรื่อยๆนะครับ
เป็นระยะระยะนะแต่เดี๋ยวมึงเอาชีวิตรอดให้ได้ก่อนไอ้เบิ้มไอ้เบิ้ม ไอ้เบิ้ม
โอ้โหนี่นี่ดู step ก่อน
step อะไรวะ เฮ้ยดีดีดี
เฮ้ย
ระวังระวัง
อุ้ยเออจ้าเออจ้ามาส่งละ
ข้างบนข้างบนข้างบนทางซ้ายไม่ใช่ไปทำไมทำไม ไอ้ควาย กูเคียเบิ้ม
เฮ้ย
นี่มุกปะเนี่ย
มันต้องเอาน้ำมา
นี่มุกปะเนี่ย
ทำไม่ได้เหรอฮะ
นี่มุกปะ
ไม่ได้มุก
โดดไปโคตรควาย ทางซ้ายก็มีไอ้นั่น
เอา
<laughs> แล้วมึงไปทางนั้นทำไม โอเค
ไม่ได้มุกอันนี้ควายจริง
ควายจริง ไอ้เหี้ยกูหา ทางทาง
เอามา
เอ้ยเยี่ยม ชิบหายแล้วก็เดี๋ยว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  มีอะไรบ้างวะ
มีแล้ว
ไม่มีหรอ
เอ้า พูดไปแบบแบบ นี่นะครับสำหรับ skill
กูแช่ให้หมด
อันนี้ก็เป็นธนูน้ำแข็ง
กูแช่กูขังให้หมด
<laughs>
เดี๋ยวพี่นั่นไอ้นั่นได้พี่เก็บได้โอเคขึ้นไป
ปึ๊บ
เยี่ยมนั่นแหละ เดี๋ยวพี่ขอเผาไอ้นี่ก่อน goblin กูโหดกูโหด
ข้างบนมี โอ้
กูโหดกูโหดเฮ้ยมาดู goblin ย่าง
ไหน
goblin ย่าง goblin ย่าง
เจ็ด
โอ้
โอ้โห
ล่วง
เปิดเลยว่ะ
เป็นไงล่ะ
ร่วง
เอาไปย่างต่อ
ปวด
กูโหดกูโหด บอกแล้วว่ากูโหด
ของก่อนเก็บของก่อน เราใครอุ้ยอุ้ยอุ้ย
เดี๋ยวก่อน ต้องเอาน้ำดับดับไฟเอ้ย
อุ้ย
ถูกแล้วไอ้เบิ้ม มึงอย่าฉลาด ถูกแล้วถูกแล้ว
ให้ผมลากไว้เหรอ
ดึงไว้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 
เออ
ความจริงพี่ใช้นี่ก็ได้นะพลังเออมันต้องดึงไว้อย่างนั้นอยู่แล้วเพราะว่ามันต้องอย่างนี้ เอ้ยเชี่ยไม่ได้
ห้อยตรงไหน
ดับดิวะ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  เยี่ยมเรียบร้อย
เออโอเค อันนี้ผมจะไปง่ายกว่าเพื่อนนะครับ ปุ๊บ ปุ๊บ อี
ยิงมันยิงมันเออเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
ปุ๊บ
ข้างล่างมีอะไรเฮ้ยข้างล่างมีไอ้นั่นก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ผมลงมาโอ๊ยตัวตัวตัว
ใครมึง ข้างล่างฝั่งนี้ไม่ใช่ตรงนู้น โอ้ย
ตาม
ตาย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 คุณเบิ้มเล่นอะไรครับ น้องผมเป็นโรคหัวใจ คุณเบิ้มมึงเล่นไม่รักษาหน้าตา
ไม่ได้เก๊กครับอันนี้ควายจริงเลย
อุ้ย นี่นี่อืมอืม
ขังเลยไม่ต้องทำอะไรเลย เก็บของ
ข้างล่างเก็บไงอ่ะเบิร์บ
อะ
ข้างล่างเก็บยังไง
ตรงนี้มันเก็บไม่ได้ อ่ะนะ เคยลองพยายามแล้ว
อุ้ย โอ้
เก็บไปเรื่อยๆนะครับครบห้าสิบนะจะได้ skill point หนึ่งอัน
เมื่อกี้พอยก็เอาไว้ทำพอยไปนู่นไป ยิงเดี๋ยววะ
อะไรอ่ะ
โอ้ยโอ้
อุ้ย
เกาไว้เกาไว้เกาไว้ เอ้ยมึงจะไปไหนวะแม่งแรงเกินเดี๋ยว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  อยู่นี่อยู่นี่ เหนียวไว้เหนียวไว้เหนียวไว้
อุ้ยตัวตัวตัว ไม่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 
ทำไมเนี่ยมึงทำไมเนี่ย ไปเก็บอะไร
ปุ๊บนี่ เยี่ยม
เอาไปนู่น
ตึกดี โอ้โหโอ้ยตัวตัวตัว
โหไอ้คุณเบิ้ม
ครับ
พังงานงำมากเอาเอามึงอะไรเนี่ยถอย โอ้ยเกะกะชิบหาย เฮ้ยโอเคเยี่ยม
เนี่ยครับรีวิวตามสบายอย่างงี้
เดี๋ยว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 
โอ้โหอะไรมือข้างล่าง
อย่ามายุ่งกับกูอย่ามายุ่งกับกู เฮ้ยระเบิดระเบิดชิบหายละ
เดี๋ยวพี่แกนะ อุ้ย
กูไปแล้วเย้ เย้ เชี่ยอะไร
โอ้โห พี่แก พี่แกของขึ้นละ
ของ ของขึ้นแล้ว
<laughs>
อะไรมึง
เฮ้ยข้างบน อ๋อ
เออ
level up แล้ว
นี่มันจุด save
ข้างบนครับ
อะไรครับ
เก็บตรงนี้ก่อนเลย
ข้างบนเหรอ
คิวอ่ะ
ตัวเฮียอะไรกันวะ ไอ้เบิ้มทำไมมึงวับไปวับมา
นี่ อะ
วับไปวับไปวับมา เอาเอาอีกวะ
โอ้ ผมนี่เทพปิง
โอเคเอาอีกอันหนึ่ง
ปิงห้าพันอ่ะ
อ่ะ กูให้อีกอันหนึ่ง
โห
ตอนนี้ทำทำได้สี่กล่อง
คนมี skill ว่างี้ครับ
ทำลายกัน